แอนนาโพสต์ถึงแตงโมยังอยู่ในใจเสมอ1 ปีที่ไม่มีโม เปิดข้อความสุดซึ้งจากแอนนาถึงแตงโม เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของแอนนาทีวีพูลเพื่อนรักของสาวแตงโม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับแอนนาทีวีพูลเพื่อนซี้ของแตงโมนิดาภัทรวีรพงศ์โพสต์เฟซบุ๊กถึงเพื่อนสนิท โดยในวันที่ 24 กุมภาจะเป็นวันครบรอบที่แตงโมตกเรือก่อนจะจากไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาโดยย้ำว่าเธอยังอยู่ในใจฉันเสมอ แอนนาได้เขียนข้อความสุดตราตรึงว่าถ้าย้อนเวลาได้จะให้ไม่มีวันที่ 24 กุมภา1 ปีที่ไม่มีโม แต่เธอยังอยู่ในใจฉันเสมอ แมวทุกตัวยังสบายดี ปูเตอร์มีลูกแล้วนะ เมเบิลลูกเมมบี้ที่ไปหาเธอแล้ว โดยของสะสมเธอยังอยู่ดีเหมือนเดิม รถพยาบาลของเธอยังวิ่งช่วยคนทุกวัน รักและคิดถึงเสมอ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวมีคนเข้ามาแชร์ และแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก